สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดบ้านแบบ New Normal นะครับกับผม Mr.Kiw สุขวุฒิยธรฐานกุลนะครับ คุณผู้ชมครับคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูบ้านเดี่ยวโครงการภัสสร 26 ราชพฤกษ์ติวานนท์นะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดโครงการกันดีกว่าครับ
เอาละครับท่านผู้ชม การเดินทางมายังโครงการภัสสร 26 ราชพฤกษ์นะครับ จะอยู่ติดถนนสะพานนนทบุรีบางบัวทองนะครับ ตัวโครงการจะอยู่ระหว่างแยกต่างระดับขุนมหาดไทยกับแยกบางคูวัดนะครับ การเดินทางสามารถเดินทางได้อย่างสะดวกครับ โดยทางพิเศษวงแหวนรอบนอกกาญจนาภิเษกก็สามารถเดินทางได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีทางพิเศษอุดรรัตยานะครับ ตรงจุดนี้นะครับทำเลค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ เพราะสามารถเดินทางได้ง่ายครับไม่ว่าจะเข้าเมืองนะฮะหรือว่าออกไปทางภาคเหนือนครปฐมหรือว่าสระบุรีเนี่ยอันนี้ก็สามารถเดินทางเข้าออกได้ง่ายมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม
เอาละครับคุณผู้ชมบ้านเดี่ยวโครงการภัสสร 26 ราชพฤกษ์ติวานนท์ที่เราจะพามาชมจะมีทั้งหมด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะครับขนาดที่ดินจะอยู่ที่ 72.9 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 230 ตารางเมตรนะครับที่สำคัญนะครับบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังมุมด้วยนะครับท่านผู้ชมทำให้ได้วิวโปร่งโล่งสบายนะครับเดี๋ยวเราไปดูรอบๆตัวบ้านกันดีกว่าครับ
ภายในรั้วรอบบ้านนะครับพื้นที่จอดรถสามารถจอดรถได้2คันนะครับแล้วก็รอบตัวบ้านทั้งหมดเนี่ยจะปูด้วยหญ้าเทียมทั้งหลังเลยนะครับซึ่งข้อดีของหญ้าเทียมนะครับไม่ต้องดูแลหรือว่ารดน้ำนะครับหญ้าเทียมเนี่ยจะช่วยลดแรงกระแทกนะครับหากเราลื่นล้มอีกด้วยนะครับแล้วก็รั้วบ้านอีกฝั่งหนึ่งนะครับตรงถนนนะครับยังปลูกเป็นไม้พุ่มนะครับเพื่อทำให้เราเนี่ยมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนั่นเอง
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ดูภายในรอบบ้านไปแล้วนะครับพื้นที่ข้างๆค่อนข้างใหญ่เลยใช่ไหมครับท่านผู้ชมรายละเอียดในตัวบ้านจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูกันดีกว่าครับไปครับ
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ภายในตัวบ้านกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโซนแรกที่เราจะเจอเนี่ยจะเป็นโซนรับแขกนะครับตรงนี้เราสามารถ built-in เป็นที่วางทีวีก็ได้เป็นโซฟาก็ได้นะครับ โซนถัดไปนะครับจะเป็นโซนรับประทานอาหารนะครับตรงนี้ครับสามารถวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารได้ 4-5 ที่นั่งนะครับท่านผู้ชม แล้วก็โซนถัดไปนะครับจะเป็นห้องอเนกประสงค์นะครับตรงนี้เราสามารถทำเป็นที่อ่านหนังสือ นั่งฟังเพลงดูหนังตรงนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ โซนถัดไปนะครับจะเป็นห้องครัวนะครับทางเจ้าของบ้านเนี่ยเขาได้ built-in เป็นบานเลื่อนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อกันกลิ่น ไม่ให้เข้าไปในตัวบ้านนั่นเองนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับจะเป็นห้องน้ำรับแขกนั่นเองนะครับจะอยู่ใต้บันไดทางขึ้นชั้น2นะครับท่านผู้ชม ต่อมานะครับทางขึ้นบันไดชั้น2นะครับจะปูด้วยพื้นลามิเนตนั่นเองนะครับในจุดของชานพักจะมีขนาดใหญ่มากๆนะครับเพื่อให้ขึ้นลงได้อย่างสะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับและยังมีช่องแสงขนาดใหญ่ด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนชั้น 2 กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โซนแรกที่เราจะเจอก็จะเป็นโถงกลางนะครับ ตรงนี้ครับไว้สำหรับทำกิจกรรมยามว่างสุดสัปดาห์ของครอบครัวเรานั่นเองนะครับ ส่วนถัดมานะครับจะเป็นส่วนของห้อง Master Bedroom นะครับ เป็นห้องนอนขนาดใหญ่นะครับที่มีพื้นที่ไว้สำหรับ Built-in เป็น Walk-in Closet นะครับ แล้วส่วนตรงนี้นะครับจะมีห้องน้ำในตัวอีกด้วยนะครับท่านผู้ชม ส่วนถัดมานะครับจะเป็นห้องนอนรองทั้ง2ห้องนะครับ ตรงนี้เราจะใช้ห้องน้ำรวมกันตรงโถงกลางบ้านนั่นเองนะครับ ข้อดีของบ้านหลังนี้นะครับ ห้อง Master Bedroom กับห้องนอนรองทั้ง2ห้องเนี่ยจะมีโถงกลางกั้นระหว่างกลางนะครับ เวลาเรามีลูกๆนะครับ อยู่ห้องนอนรองทั้ง2ห้องนี้นะครับ เวลาเขาทำกิจกรรมเสียงดัง จะทำให้เสียงไม่เข้าไปในห้อง Master Bedroom ที่เรานอนนั่นเองนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ ข้อดีคือเป็นระเบียบมีช่องแสงค่อนข้างเยอะนะครับทำให้บ้านเนี่ยสว่างมากยิ่งขึ้น และประหยัดค่าไฟด้วยนะครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจอยากเข้ามาชมบ้านโครงการนี้นะครับ สามารถติดต่อผมตามรายละเอียดที่ขึ้นด้านนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาชมแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผม Mr.Kiw นะครับต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ